สวัสดีครับทุกท่าน ก็ขออนุญาตส่งต่อนะครับ เจ้า Chappy แต่งแนว motard นะครับ คันนี้ก็ จอด อยู่ที่ร้านกาแฟ ใช้เป็นตัวสำรองนะครับ กับ Chappy คันหนึ่งเดี๋ยวจะพาออกไปดู โอเค เดี๋ยวจะอธิบายตัวรถคร่าวๆด้านนอกนะครับ ปัจจุบันจอดแบบนี้ตรงนี้เดี๋ยวออกไป test กันไปเลยครับ อ่าโอเคมาถึงตรงนี้ละ เดี๋ยวดูกันครับ ตอนแรก คันนี้ผมจะทำเป็นสไตล์คันนี้ เอาไว้ส่งกาแฟ แต่ทีนี้ว่าล้มโปรเจกต์นะครับ ก็เลยมาจัดทรงเป็นแนว motard แทนนะครับ เพราะว่าเราได้คันนี้เป็นตัวสำรองแล้ว อ่ะต่อเลย มีบังโคลนหลังเรียบร้อยนะครับ เป็นโช้คของเวฟ นะ เครื่อง Crystal ร้อยสิบนะครับ แล้วก็ แฮนด์เป็นมอเตอร์คอร์สเล็กนะครับ บังโคลนใส่แล้วยางหน้ายางหลังเป็นเรเดียลนะครับ แบบมียางใน แกนเกียร์ แกนคันสตาร์ทไม่มีเชื่อม นะครับ ล้อหลังเป็นเรเดียล นะ เดี๋ยวดูโดยรวม แบบนี้ โอเค โช้คเป็นรู้สึกว่าน่าจะเป็นเทน่านะจะไม่ผิด นะ แล้วก็เป็นท่อสูตร พี ดี เค ตรงรุ่น แต่ก็ตามสภาพนะ มีบุ มี มีรั่วนิดหน่อยนะครับ รถใช้งานได้ปกติ จัดว่าวิ่งแรงๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไป test ให้ดูนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ test วิ่งนะ เพราะว่าแถวนี้เกรงใจครับ เป็นสถานที่ราชการ นะครับผม อ่าอันนี้ก็สตาร์ทแล้วนะครับ ตรงนี้ปุ่มเปิดปิดนะครับ แกนเกียร์ แกนเครื่องไม่มี ใช้ได้หมด
Complicated.